3เลขวันเมื่อกี้เนาะมี3มี0มี5มี7มี 9เลขห้าตัวงวดเมื่อกี้
ครับ
นี่
พอดีมื้อนี้ก็ได้ นำเงิน FC เพิ่น
เพิ่น
โอนมาร่วม
พากันมานบ่
สร้าง
FC ช่อง
FC หมานอยู่ครับได้บางคนก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
สามตัวก็ได้
บางคน ครับ เพราะว่า จั่งใดล่ะเนาะเพิ่นมัก ผมก็ฝันเห็นแต่รถเจ้าของผมก็ไปซื้อแต่756วันนี้เพิ่นว่ารถมันตกลงข้างล่างเพิ่นเอา6เป็น9เพิ่นได้ซื้อ
แม่น6กับ 9 6 9มันตัวเดียวกันตัว
759แล้วก็เหรียญ6ประตูถือเทิงโต๊ดเทิงเต็งเลยเพิ่นว่า เพิ่นโทรมาถามเพิ่นฮ้องอยู่หั่นว่ากล้าถือหลายเพิ่นว่า กล้าแล้วบ่ได้ซื้อ60กับ79คือบอกคักแท้เพิ่นว่า
เอาไหมเอาไหม
คันผมซื้อผมย้านมันบ่ออก เลยเอาไว้ให้เพิ่นซื้อ <laughs> ย้านมันไปขัดโชคเพิ่น เพราะย้านโชคเรามันบ่ทันได้มี คันฮอดยามมีมันก็สิถูกเนาะครับอาจารย์ว่า
แม่นแม่น เอาใส่ขันเนี่ย ไอ้
อันนี้ FC ก็
พอ
ร่วมทำบุญเด้อค่ะเด้อ
ลุง แต่งขันให้แน่ ขันให้เพิ่นถวายแน่ บ่มานำเพิ่นติ
ครับ ว่าถือก็ว่าซ้ำถือล่ะเพราะว่าก็ FC เพิ่นถูกนำเพิ่นก็มาช่วย
เอาแม่นพอได้ค่าน้ำมันนำ
แม่นพอได้ค่าน้ำมันครับเพิ่นก็
เอารถจอดไว้ไสจอดไว้ทางพุ่นบ่
รถจอดไว้ทางนี้ครับห่มไม้ครับ
ไปทะเบียนอิหยังก่อนนะ
1756ครับ1756
สามตัวตัวนี้เนาะ
ครับแม่นครับสามตัวเลยครับ
เลข 6กลับหัว
ครับ เพิ่นซื้อกลับหัวเพิ่นว่า756เพิ่นได้ซื้อ759แล้วก็เล่นหกประตู
บ่ คิดว่าจะออกอยู่ในสองตัวอยู่ป้ายทะเบียน
ผมไปวัด
ถ่ายหน้าถ่ายหลัง
ภูตะเภาทอง
ถ่ายหน้าถ่ายหลัง
บ่มันมี4ตัวนึงเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าเลขติดหนึ่งเลข
เลขติดหนึ่ง
เลขติดหนึ่งบ่ครับ
แม่น
แต่เมื่อวานนี้ผมเห็นงูห้าตัวพุ่นเด้ออาจารย์แล่นตัดหน้ารถ เอ้อีกตัวหนึ่งตัว
อาจารย์เพิ่นว่าเลขมีติดหนึ่ง
ท่อแขน
เอาใส่
นะคะเด้อ
นี่ล่ะ
ขันก็ได้
ตัว
ก็
เอา
ท่อแขนนี่ล่ะมานอนตันหน้ารถไว้เลยครับได้จอดให้เพิ่นไปเอาเพิ่นก็นอนอยู่นั่นน่ะ
ป้าตัวพวกไงตัวพ่อฝัน
ครับ อยู่ภูตะเภาทองคันเพิ่นว่าคันผู้ใดเห็นงูตันหน้ารถน่ะถูกเพิ่นว่างวดก่อนนี่
โอ้ลูกก็สิได้เด้อแม่เด้อลูกก็เห็นใหญ่คัก
งูเกี่ยวกัน งูเกี่ยวกันแล้วบัดนี้พากันถูก18 ล้านอยู่เทิงภูตะเภาทอง
อ๋อ
คันผู้ใดได้เพิ่นสิมาให้โชคแบบนั้น
แต่อันอยู่ทะเบียนรถนั่นล่ะว่าซั่น
อ๋อแม่นบ่ครับ
แม่น
ผมมั่นใจอยู่ สองตัวหน้ากับสองตัวหลัง <laughs> มักครับ
มักหนึ่งอยู่บ่
มักอยู่ครับ เพราะว่างูเนาะงูผมก็มักผมก็ว่า7กับ1น่ะตัวเดียวกันนะผมว่า
ครับ
สาธุ ไปถวายอาจารย์
สาธุสาธุสาธุเด้อขอเจริญเจริญรุ่งเรือง
ก็ซอยมาหลายทาง
เอานั่นมาหยาดน้ำให้ FC นำเนี่ย
กดหยาดน้ำรับพรนำกันโอ้ยเดินมาเสีย ไป
การนั่นล่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะข้างบนโต้
ตรงงามๆของลูก
อันนี้ โอ้ยได้น้ำ
เออเออนั่นล่ะ
เอา แนวมันจะแนวงามๆดีๆเนาะ
มาน้ำกันเด้อแม่มาแม่ เอาพ่อ มาน้ำกัน
รับพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
เฮ็ดน้ำกันมันสิได้เฮ็ดน้ำกัน
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรโสยถามณิโชติรโสยถา อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธ
สา ธุสาธุสาธุ
ุ เออให้ FC ทุกท่าน
ขอเจริญรุ่งเรืองเด
ถือตามตั้วตรงน้ำหมูเด้อค่ะเด้
อโยมพ่อโยมแม่
ครับ
อ
แอดมิน FC ทั้งหลายเนาะ
ผู้ใดบ่ได้ก็สิได้งวดนี้แหล้วครับมาที่นี่
ขอให้มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาให้หมดหนี้หมดสินลืมตาอ้าปากกันได้ ขอให้มีโชคมีลาภในวันที่1มิถุนายนนี้เนาะ
ครับ
เอา3ตัว2ตัวก็ว่ากันไป
สาธุ
แต่ให้แล้วก็พากันเอาให้เป็นเนี่ยล่ะ
ครับ
เนาะ
ให้ตรงครับ
ให้ปานนั้นเรายังบ่เอาอยู่เนาะ
เอางวดนี้ละแก้มือเพิ่นว่า
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
อืมอันนี้แก้มือ
ครับ
อยากให้ได้อยากให้ได้ดิ
ครับ
โยมพ่อโยมแม่โยมน้องก็ได้ทุกคนนั่นแหละ ว่าอยากพากันได้อยู่
วันนี้สิได้ให้อาจารย์แก้ตีความฝันให้ผมเนี่ยเมื่อคืนนี่ผมฝันว่า ผู้เฒ่าเอาพระมาให้เพิ่นเอาใส่มือเลยนะครับเป็นพระ เป็นปู่ หยังนะเป็น คล้ายๆเป็น
เป็นเหรียญบ่เป็นพระ
บ่ครับเป็นพระเก่าครับเป็นเนื้อหินครับเพิ่นเอายัดใส่มือเลยผมก็
บ่นั่น อ๋อเป็น เหรียญเนาะคล้ายๆว่าเป็นอัน เป็นที่ว่าเป็นเหรียญเป็นองค์แล้วนะ
ครับ
อ๋อ
เพิ่นกำให้ผมก็เพิ่นก็ยัดใส่มือให้ผมก็กำเอาเลย พอดีได้จั่งใดล่ะสะเดือตื่นมัน คือมันอยู่ในมือนี่เลยครับผมก็กำไว้ตื่นขึ้นมาก็ยังกำมือเจ้าของอยู่จั่งซี้
ให้ตีให้บ่
ครับ
ผู้เฒ่าพระมาใส่มือให้
ครับ เป็น
โอ้ย
ปู่
เลขมันก็บ่หนีตัวเก่าเนาะ
หยัง
ถ้าแม่นอันนั้นก็สิว่า895
895นะ
แม่น ถ้าให้ตีเดะนี่
895 ครับ
895หรือ 695เนี่ย
ครับ
ก็ได้คือกัน
695
เพราะว่า ผู้เฒ่านี่ก็เป็น8อยู่แล้วเนาะ
ครับ
พระก็เป็น9 มือก็เป็น5อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ถ้าสิว่า1นี่ก็มีมันก็สิไปหลายตัว
ครับ
เพราะว่าพระองค์หนึ่งเนาะก็1อยู่แล้ว
แม่นพระองค์นี้จับยัดใส่มือแบบกำอย่างแน่นเลยเด้อครับ หรือมันจะได้โชคหรือได้อิหยังดู
เลขบ่หนีตัวเก่าหลายเลขนี้ว่า
อ๋อโลกเลขก็ยังอยู่ตัวเก่าใกล้ๆตัวเก่านะ
แม่น แต่ว่าก็ ยังบ่แน่ใจดอกเพราะว่ายังได้เฮ็ดหยังอยู่
ครับต้องรอ
ถ้าเฮ็ดนี่ก็จะรู้ว่าอ๋อสิมาตัวนี้ประมาณนี้นะ
ครับ รอฟันธงกันวันที่1
เพราะว่า แม่นถ้าคือจั่งงวดเมื่อกี้นี่ ทั้งสามมื้อขันน้ำมนต์คือกันทั้งสามมื้อนี่ก็มีเท่าใดหย่มโลดนะ
แม่นครับมันก็
เพราะว่ามันจะคือกันนี่มันหายากหายากหมายถึงว่าเฮ็ดไปเนี่ยบ่รู้ว่ามันจะไปตัวใดแน่เนาะ
หนึ่งในล้านพู้นเด้อครับอาจารย์สามมื้อสิมาตัวเดียวกัน
แม่น แม่นสามมื้อสามมื้อตัวเดียวกันเป๊ะทุกตัวบ่มีตัวอื่นมาปนเลยนะโอ้
ครับ
มันก็เข้าสามตัวอีหลีบัด
งวด งวดนี้ก็ตาม
แต่ว่าถ้าเบิ่ง
เกาะแน่นๆเลย
ถ้าเบิ่งขันน้ำมนต์
ครับรอเบิ่งขันน้ำมนต์
ถ้า สามมื้อมันมาคือเก่านี่แบบว่าบ่มีตัวอื่นมาแทรกนี่โอ้
ครับ
นำเลย
นำรถ <laughs> ครับ
แม่น แต่อยู่ในนั้นล่ะตัดเล่นโลดนะประมาณนั้น
ครับ ตัวนี้ก็เป็น
แต่ ก็มั่นใจอยู่ว่า
เลขกำลังวันนะครับตัวนี้
แม่นเลขกำลังวันตัวนี้
โอ้ผมก็นึกว่าอาจารย์ปล่อยแล้วอาจารย์ปล่อยอาจารย์คือ
บ่ได้ปล่อยบ่ได้ปล่อยเป็นเลขติดเลขติดหมายถึงว่าเลข
อ๋อหรือว่าที่ ครับ
จับไปใส่กับตัวใดก็ได้จังซี้นะ
เลขติด แม่นครับ
ถ้ามักคือว่าถ้ามักสามเอาหยังมาใส่กับสาม
เป็นเลขรางวัล
เลขกำลังวัน
ถ้ามักศูนย์เอาหยังมาใส่กับศูนย์ถ้ามักห้าหยังใส่กับห้ากับหนึ่งจังซี้นะ
ครับ ครับ
หรือมักในสี่ตัวนี้จับเล่นก็ได้ถ้าผู้มัก
จับเลน
แต่ว่าก็ยังบ่ได้ว่าจะปล่อยตัวนี้
ครับ
ยังบ่ได้ว่าจะปล่อยตัวนี้ ว่าเอ้า มื้อนั้นคือปล่อยตัวนี้มื้อเรามามื้อนี้คือปล่อยตัวนี้บ่แม่นบ่แม่น
ครับเป็นเลขกำลังวัน
คือว่าเป็นเลขกำลังวันเลขติด
ครับ
นะเลขติดซื่อๆแม่นบ่แม่นเลขปล่อย
บ่ได้บ่แม่นเลขปล่อยเด้อครับเด้ออาจารย์บ่ทันได้ปล่อย
ยังได้ปล่อยยังบ่รู้เลยว่าตัวเลขตัวใด
ครับ
นะยังบ่รู้ตัว
นะ อันนี้ก็สิได้ขออนุญาตอาจารย์
แม่น
เดินทางเด้อครับบัดนี้ <laughs> ครับ
เอาเดินทางต่อ วันที่พุ่นค่อยเข้ามาก็ได้เนาะ
ครับวันที่1ครับผม
ถ้าว่างๆคือว่ามาเบิ่งตัวเลข
ครับ
ขันน้ำมนต์ก็ได้
ครับ
ถ้าอยากมาถ่ายให้ FC เพิ่นเบิ่ง
ครับ
ในมื้อนั้นเข้ามาอันนั้นก็ได้
จะได้ขออนุญาตอาจารย์
เอา
มานั่งเบิ่งนำอาจารย์เฮ็ดโลด
ไปเดินทางปลอดภัยเนาะ
ครับ
มีโชคมีชัยล่ะขอบบุญขอบคุณเด้อกาที่เป็นสะพานบุญให้ญาติโยมเพิ่น เนาะเรื่องช่องพ่อช่องแม่นำล่ะ เอาขอให้สมดังปรารถนาทุกคนเด้อ
สาธุ
เอาน้ำหมู่ในตัวงวดนี้
แม่นบ่ครับผมย้านนั่นเอาแล้วผมย้าน มันเคลื่อนแม่นบ่
มันบ่เกี่ยว กันตัว กล้าบ่แม่นคนให้
ครับพี่น้อง FC ก็คือสิ ได้ยินกันแล้วเนาะครับ เลขอันนี้เป็นเลขกำลังวันสำคัญว่า เป็นเลขกำลังวัน หรือว่าสิซื้อใส่น้ำกัน4ตัวก็ซื้อได้ แต่ว่าก็บ่ทันฟันธงแต่ว่าก็รอมันก่อน ว่าเลขขันน้ำมนต์เพิ่นมื้อวันที่26 27 28 29 30สิเป็นตัวใดนั่นก็ค่อยๆฟังมึงเนาะพี่น้อง FC เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องพงพะรวยนะครับขอบุญขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ นี่วันที่1มิถุนายนนะครับเป็นเลขกำลังวัน ก็บอกให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องชมไปซิครับ รอเบิ่งเลขน้ำมนต์ขันน้ำมนต์เพิ่นมื้อวันที่26 27 28เพิ่นสิได้ตัวใดหรือว่าสิได้ตัวเดียวกันบ่หรือจังใดก็รอคอยติดตามมึงนะครับ พี่น้อง FC ครับ คลิปสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ เอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับครับ สวัสดีครับ